มาต่อใน part 2นะคะ เราก็จะคุยถึงเรื่องของ matching นะคะ matching เนี่ยคำนวณจากอะไร คำนวณจากลองนึกภาพนะคะ เมื่อกี้นะคะ ตัวเราเองเนี่ยมีคะแนนทีมแข็งทีมอ่อน เราก็มีรายได้ที่เกิดจากทีมแข็งทีมอ่อน คนที่เราไปแนะนำใน 3 ชั้น ชั้นลูก ชั้นหลาน ชั้นเหลนเนี่ยเขาก็มี 2 ข้างเช่นกัน พอเขามี 2 ข้างเขาก็เกิดมีรายได้จากทีมอ่อนทีมแข็งเช่นกันนะคะ แล้วลูกของเรามีรายได้จากทีมแข็งเท่าไหร่เนี่ยนะคะ เราก็ได้ 100%เช่นเขาได้ 100 บาท เราก็ได้ 100 บาทนะคะ เขาได้ 1,000 บาท เราก็ได้ 1,000 บาท แต่คนที่จะได้รับตำแหน่งในชั้นลูกเนี่ย matching เนี้ยก็คือจะต้องเป็นตำแหน่งตั้งแต่ silver ขึ้นไปก็คือเปิดรหัสอยู่ที่ 1,000 แต้ม ถ้าเป็นน้ำมันงาก็ใช้เงินลงทุนแพ็กเกจเนี่ยในไซส์กลางเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 3,000 บาท ก็คือ top up เติมไปได้นะคะ แล้วก็ตำแหน่ง Gold เนี่ยตำแหน่งใหญ่ก็คือ Diamond เนี่ยจะได้ค่า matching เนี่ยอยู่ที่ 4 ชั้นนะคะแล้วก็ตำแหน่ง VIP เนี่ยได้ทั้งหมด 7 ชั้นนะคะ เฉพาะโบนัส matching นะคะจากทีมแข็งเนี่ย200%นะคะ สูงสุดจ่าย 7 ชั้นเลยนะคะ แล้วคนที่เป็นตำแหน่ง Silver นะคะ Silver Gold Diamond VIP นะคะ ยอดขาย PV ที่เกิดขึ้นของทั้งบริษัททั้งหมดเลยนะคะ ทั่วประเทศเลย และในอนาคตถ้าเขาเปิดต่างประเทศเนี่ยก็คือยอด PV รวมทั้งของบริษัทในแต่ละเดือนเนี่ยได้เท่าไหร่ เขาจะมาแบ่งเป็นเค้กทั้งหมดอยู่ 4 ก้อนนะคะ4ก้อน เช่นสมมติว่าตอนนี้เราเป็น Silver นะคะ ถ้าเรา มี Silver ที่รักษายอดในเดือนนี้เท่าไหร่ เค้กก้อนของ Silver เนี่ยมีเท่าไหร่ก็แบ่งกันตามจำนวนคนนะคะ แบ่งทั้งหมดเป็น 4 ตำแหน่ง 4 ก้อน โดยที่เงื่อนไขในการรับรายได้ matching เมื่อกี้กับรายได้ all sale เมื่อกี้ คือเราจะต้องรักษายอดส่วนตัวเดือนละ 1,500 บาท 1,500 บาทเอามาจากไหนนะคะ ทางบริษัทเนี่ยก็จะใช้วิธีการก็คือ ตัดเก็บ 10%ของรายได้ทุกข้อของเราเก็บสะสมไว้นะคะ 10% ใน 1 เดือนเนี่ยให้ได้ 1,500 บาท ก็จะเป็น auto ship ที่เป็นรักษายอดให้เลย แล้วก็ส่งน้ำมันงา 2 กระปุกให้เราไปทานถึงบ้าน แต่ถ้าเกิดสมมติว่าตัดไปแล้วมันไม่ถึง เช่น สมมติว่าตัดไปแล้ว 10% มันได้แค่ 1,300 มันขาดอีก 200 เราต้องเติมเงินสดเข้าไปอีก 200 เราก็จะได้รับน้ำมันงา 2 กระปุกส่งไปให้ที่บ้านนะคะ แล้วเราก็จะได้รักษายอดส่วนตัวด้วยนะ ทีนี้จากการรักษายอดส่วนตัวเนี่ย เขาก็เอา 1,500 บาทมาจ่ายนะ ทุกคนที่รักษายอดส่วนตัวเนี่ย บริษัทจะตัดจ่ายออกมาคนละ 60 บาท คนละ 60 บาทออกมาเป็นแผน MTA ตรงนี้จะจ่ายเป็น Unilevel ลงไปทั้งหมด 16 ชั้น และจ่ายแบบ Roll Up ด้วย ใน 16 ชั้นแบบ Roll Up เป็นยังไง เช่น สมมุติว่าเราอาจจะลึกลงไป 30-40 ชั้นนะคะ ในอดีตที่พี่ออยทำมา คือต้องบอกว่าลึกมากๆ 60-70 ชั้นก็มีบางสายนะคะ ใน 30-40 ชั้นเนี่ย คนไหนที่ไม่รักษายอดส่วนตัวนะคะสมมติว่าชั้นที่ 1 2 3 ไม่รักษายอดส่วนตัว แต่คนที่รักษายอดส่วนตัวอยู่ชั้นที่ 4 ชั้นที่ 4 จะ roll up เขาเรียกว่ายุบชั้นมาเป็นชั้นที่ 1 ให้เราเลยนะคะ อันนี้คือการจ่ายเม็ดละ 60 บาทนะฮะจ่ายทั้งหมดอยู่ 16 ชั้นนะก็เป็นเงินที่ค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวนะคะ และคนที่เปิดคลังนะคะ เปิดคลังเป็น VIP เนี่ย VIP ก็จะเป็นสะสม top up อยู่ที่ 16,000 แต้มใช่ไหมคะ ก็จะได้ค่า key ค่ะ 5%ส่วนที่เปิดคลังเป็นศูนย์จำหน่ายเลยนะคะ แพ็กเกจการเปิดคลังนี่คือว้าวเร้าใจมากนะคะ ใช้เงินลงทุนอยู่ที่ 200,000 บาท ได้สินค้าแถมนะคะ เป็นมูลค่าอีก 100,000 ลงทุน 200,000 ได้สินค้า 300,000 เอาเข้าใจง่ายๆ แล้วได้เงินคืน cashback ในแผนอีก 30,000 นะคะ 15,000 ถึง 30,000 แล้วแต่เราเลือกแพ็กเกจสินค้านะคะ แล้วก็ได้โครงสร้างนะคะที่เป็นตำแหน่งให้กับทีมงานเราในสองข้างซ้ายขวาเนี่ยคือตำแหน่ง diamond อีก 6 ตำแหน่งนะคะ และเราได้ค่า key นะคะออเดอร์ละ 100 บาทนะคะ ที่นับตั้งแต่พันแต้มทุกๆพันแต้มได้ค่า key 100 บาท เอาง่ายๆ เข้าใจง่าย ๆนะคะ แล้วก็ทางบริษัทก็จะสนับสนุนในการโปรโมท center โดยการที่จะไปจัดโต๊ะจีนให้อีกอย่างน้อย 10 โต๊ะคือ 100 หัวนะคะ แล้วคนที่ไปแนะนำ center เนี่ยอย่างเช่นสมมติว่าเราเป็นมินิเราเปิดรหัสลงทุนปุ๋ย1ซอง380 บาท เราไปแนะนำคนเปิด center นะคะโอ้ลูกหลานเราเปิด center เราได้ค่าแนะนำทันที 20,000 บาท ซึ่งตรงนี้พี่ออยรู้สึกว่า มันเป็นแผนที่คนบริโภคสินค้าก็กำเงินหมื่นได้อะนะคะ นะเราไม่จำเป็นที่จะต้อง top up ไปจนถึง diamond แล้วแนะนำเราถึงจะได้ค่าแนะนำนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นแผนที่เร้าใจจริง ๆนะคะ แล้วก็จ่ายเร็วด้วยนะคะ เหมาะกับเศรษฐกิจยุคโควิด